สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงช่วงค่ำๆพี่น้องจ๋า บรรยากาศฝนตกปล่อยๆ เรามาทำอะไรกันที่นี่ ฝนตกพากันมาเลาะป่ากับยายมาพี่น้อง แท้จริงว่าสิมาอั่นเฮ็ดบ่เฮ็ดหยัง ว่าสิมาเก็บมักแตง แล้วทีนี้ว่าสิมาเลาะเบิ่งเห็ดไข่ แต่เก่าแถวนี้แต่ละปีเก็บเนาะคันเขาบ่เก็บก่อนเด้ เนี่ย อันแถวนี้เป็นที่ของยายรวยเบิดเด้พี่น้องสองฝั่งห้วย ฝั่งนี่ก็แม่นฝั่งนี่ก็แม่น เฮ็ดหยัง แถวนี้แล้วเห็ดไข่นั่นนี่แต่ละปีบ่มีเก็บไผไผก็คือสิจำได้เนาะ แถวนี้ขึ้นไปในภูมินี่ บ้านบ่
นั่นเลย
อุ๊ย นี่ไง เจอแล้วท่านผู้ชม ดอกแรกแหกมานแถวนี้มาเห็ดไข่มันมักออก
ไทย
เห็ดไข่ก็ได้ฝนตกเบิดมือเบิดเว้นดีแต่มันบ่เปื่อย โอ้ย เห็ดไข่นั่นจ้ะ มันสิหลังเขียวๆจักหน่อยเนาะ เห็ดไข่ก็เห็ดเรานี่ล่ะ
ยังขาวๆนะ
แม่นเห็ดบ่แถวนี้แล้วออกเบิดนี่นี่แต่กี้นะมือสองมือเขามาจอบ อุ้ยมันเน่าเห็ดหยังนี่ เห็ดละโงก เห็ดละโงกมันเน่าแล้ว นี่ยายมานี่นี่ขึ้นแถวนี้นี่กับข้างนี่จะเบิ่งดูนี่ข้างนี่
ของคุณนะ
เออแถวหัวโพนน่ะ เห็ดไข่มันออกแถวนี้ สู่ปี แต่ละปีบ่มีมาเก็บอยู่นี่ล่ะ สองสามมื้อมาเก็บ คันบ่มีคนเก็บก่อนนั่นแหละ แถวแถวละแวกนี้มันออกเบิด ถ้าบ่อนที่มันเคยออกมันออก หัวโพนเก่ากับหม่องที่มันเป็น เขินเป็นคึม นี่ แต่ละปีบ่มีเก็บอยู่แถวนี้แหละ ฝนก็มาตก ตกแท้ตกว่าตก สองมื้อสองคืนแล้ว โอ้ยคันมีเขาเจ้าเก็บแล้วเห็นแต่เขาเจ้ามาห้อยขุด มาขุดจิโปมแถวนี้ บ่แม่นมาขุดมื้อเช้านี่บ่ แถวนี้เห็ด ไข่ออกดีดี เขาคือสิเก็บเบิดแล้วล่ะ จนค่ำจังได้มา ฮะ เห็ดไข่บ่ เห็นเห็ดไข่อีกแล้วจ้า เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน เห็ดหยังเห็ดไข่บ่
ใช่ใช่เห็นดอกง่ายนานา พุ่นขัง
ใส่ละ ฝนตกมันบ่เปื่อยเบิดละบ่ นี่ไงท่านผู้ชม โอ้ยเห็ดข่าเนี่ย
นั่นบ่
อืม แต่เก่าเห็ดข่ามันออกเป็นกอ เห็ดข่าของจักบ่พี่น้องเห็ดข่า ถ้าเฮายิกด้านล่างมันเนี่ยมันสิเป็นยาง เนาะมันเป็นยาง มันสิเฮินๆคาๆเขาเลยเอิ้นเห็ดข่า
ก็มันออกเป็นหมู่เนาะ
แต่เก่ามันออกเป็นหมู่นี่ได้ดอกน้อยมัน
อืม ขาใหญ่จักเนาะ
โอ้ยมันคือเน่าคือเปื่อยไปเลยฮะ
เปื่อยแล้ว
ช่วงนี้เห็ดก็บ่ค่อยออก ฝนตกดีเกิน ถ้ามันอยากแดดๆแน่น่ะเห็ดมันออก มันเน่าแล้ว
เห็ดไข่
โอ้ยเห็ดไข่จนว่ามันเน่าท่านผู้ชม มันเน่าแล้วอืมบ่ได้กินซ้ำ
หัวคนกระดอกเนาะ
ฝนตกดีหลาย มันก็เปื่อยกันเน่า ยามนี้ก็สิเป็นเห็ดไข่ แล้วก็เห็ดตาบพี่น้องเห็ดตาบเห็ดปวกตาบดอกใหญ่ๆอ่ะ
เฮ็ดนั่นเลยบ่
โอ้ยเห็ดอีหยังเน่าอันนี้นะ อืม
นี่เครื่องดอก เขียวมัน บ่แม่นเห็ดไข่ เฮ็ดนั่นแหละ
สิเน่าแล้วฝนตกเนี่ย
นี่แม่อยู่บ่จ๊ะ
โอ้ยยัง เกือบเน่า
นี่แม่อยู่ นั่นตัวนึง นั่นคืออัน ตัวนั้นน่ะเปื่อยตัวลุมมันตัว
ไม่ใช่
นั่นนี่นะคืออัน
อ๋อนี่ โอ้ย ต้องค่อยๆส้มเอานะท่านผู้ชม เพราะมันจะเน่าแล้ว
เฮ็ดน่ะ
นี่
เฮ็ดนั่นแหละบ่แม่นเฮ็ดไข่ หมู่เดียวกัน
กูยังหงายท้องมันขึ้นมันนั่น
เหียพอ
ฝนตกนะ มันสิเปื่อยพุ่นยางลงไป
ลงลง
ฝนก็ตกเบิดมือ บ่หยุดเลยมื้อนี้ แต่ว่าตกสิแห้งก็บ่แห้งเพราะปล่อยๆไปยากมายาก ถ้าข้ามไปนี่ก็คืออันปราสาท เนาะ ถ้าข้ามไปตรงนี้คือปราสาทบ่ฮู้มันมีมีเห็ดบ่ แต่ว่าบ่อยากเข้าไป เดี๋ยวสิวิ่งหนีปบยายมา วันนี้ไงยายมา ดอกหนึ่งเนี่ย อันนี้มันทั้งกระโพดินพี่น้องยังแข็งอยู่ โอ้ย เมื่อนี้ดอกงามอยู่เด้ มันยังแข็งอยู่แต่ว่า ฝนมันตกเนาะ อ่ะ
เออเฮ็ดไข่หินจ้ะ เออเฮ็ดข่าง่ายจ้ะ
หามึงดู อยู่แถวนี้แหละ มันอยู่แถวใกล้ๆห้องแถวนี้ ย่างลงไปแถวนี้ แท้จริงนะดอกบักใหญ่นะมันทั้งกระพ่นดินเด้ เฮ็ดไข่กัน พอมืออื่นมาแล้วมันก็โผล่ มันดอกใหญ่แต่อยู่ดินแล้ว
เจ้าอันนี้เฮ็ดอันนี้เนี่ย
ปีนี้ทั้งปีบ่ได้มาหาเห็ด อ่า รวมเห็ดสมปีพี่น้อง มันบ่มี หางก็สิมาหานี่ล่ะ จักมีบ่มีแต่มาเลาะเบิ่งซื่อ ฝนก็ตก เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดแดง มันคือมาหักเลยเง่งแบบนี้ ท่านผู้ชม เห็ดแดงนะจ๊ะ ห้าโมงกันได้พี่น้อง อ๋อ มาคำ อ่ะ แต่ว่าทางข้างปราสาทนะเห็ดไข่ออกอยู่ แต่บ่กล้าเข้าไปเพราะมันค่ำแล้ว สิเข้าไปบ่ยายมา จะวิ่งทันข่อยอยู่บ่ หือ <laughs> คันวิ่งบ่ทันข่อยแล้วบ่ต้องเข้า เดี๋ยวข่อยสิแล่นป่า บ่แม่นหยังเด้ อุ้ยแสดงมันก็ออกอยู่เนาะ มันหัด ฝนตกแล้วมันเน่า นี่ไง เจอแล้วเห็ดแดง ดอกหนึ่ง เอายายมาเห็ดนี่ ดอกหนึ่ง เคยเห็นเห็ดนี่ น่าจะเป็นเห็ดดิน นี่
อืม
เห็ดดินท่านผู้ชม ปูเห็ดแดงดอกหนึ่งนั่น นั่น
ไม่เปื่อยดอกจ้ะ
กูเกือบเหยียบเลยนั่น บ่เปื่อยดอกใบตองปก
บ่เปื่อยเฮาด้วยนะ ตีนนะ เอาอยู่บ่
เอาโลด เมื่อต้มกินน้ำซุปมัน มันหายาก ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ในใส่ยายมาเฮ็ดนะ ไปแรกๆเลยคือ เห็นเอาเห็นเอา พอย่างเข้าไปนี่เราบ่เห็น เฮ็ดกับฝนตกห้ามเบิดมือเบิดคืน
ฝนสิเปื่อย
อืมจนสิเปื่อยอ่ะ สองเถาอิ่มอยู่ดอก แกงใส่น้ำหลายๆ ใส่ผงนัวหลายๆมันก็แซ่บเองล่ะ อันนี้ข้าวหน้าหว่านลุงเลินเพิ่นพี่น้องนี่ แม่นเบิดนี่ มันบ่งามเนี่ยเอาปุ๋ยมาหว่านซะอีก พวกหน้าหว่านนี่มันมันทีเด้ มันต้องพอปุ๋ยคันบ่พอปุ๋ยแล้วมันบ่งามมันเหลืองเหลือง เนี่ย หน้าหว่านลุงเลินเพิ่น รอลุ้นว่าปีนี้เพิ่นสิได้จักสอบแต่ว่า เราเห็นหลายกว่าเก่าเด้ นี่ สองแถวนี่แหละนี่ลงไปนี่แม่นเบิดนี่ พุ่นไปฮอดหัน ก็ถือว่าโอเคอยู่ซ้ำนี่ เพราะว่ามันก็ บ่ทีบ่ห่างเนาะ ห่างๆแล้วมันจะก่อใหญ่ครับมันทีหลายมันก็สิ บ่งามนี่ ก็โอเคอยู่คันแม่นมีปุ๋ยใส่อีก ฝนยังปล่อยๆอยู่เด้พี่น้อง ก็เลยพายายมานะมาเลาะ หาเห็ด มาเลาะทงเลาะท่า ข้าวเนี่ยมันเหลืองแล้วมันจืดปุ๋ย มันบ่พอปุ๋ย คันแม่นพอปุ๋ยก็สิงามอยู่ มันบ่คือหน้าดำเด้หน้าดำมันสิงามสม่ำเสมอ แต่ว่าหน้าหว่านนี่ก็ คันปุ๋ยบ่พอนี่ก็ บ่งามนี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้รวมๆแล้ว เนาะเพิ่นก็หั้งกะสิหว่านปีแรกเพิ่นก็ลองเบิ่ง นี่ก็แตกกกแตกกออยู่ เพิ่นก็ใส่ขี้หมูนำ เนี่ยมันเหลืองแล้วมันจืด มันจืด มันต้องหาปุ๋ยมาใส่อีกรอบหนึ่งก่อนเขาสิออก เนาะ นี่ แม่นเบิดพี่น้องเขียวๆนี่แม่น นี่เขียดที่มานี่เพราะว่าสองแถว แท้จริงนะให้ข้างบนเนี่ยก็แม่นแล้วบ่เฮ็ดเอาให้ไงอ่ะ แถวนี้แม่นเบิดเด้แม่นเบิด แล้วก็บ่ได้เฮ็ด แต่ว่าฝั่งนั้นน่ะปีนี้ทีมบ่าวหมีเฮ็ดเอา คันหว่านได้ปีหน้าเพิ่นก็สิหว่านเนาะ บ่เสียเวลาดำเพิ่นว่า แต่ว่าหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้ว บัดแล้วพากันฉีดยาคุมหญ้าว่าซั่น หญ้าก็ขึ้น ก็สิได้เกี่ยวอยู่ดอก สิบ่ได้บ่สามสี่สิบสอบ อันนี้แถวนี้แม่นเบิดพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดเอาแค่นั้น ข้ามห้องไปพุ่นก็แม่น ขึ้นไปฟังน่ะก็แม่น นายายรวยแล้วซื้อไว้ตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว บ่มีคนเฮ็ด ขนาดหน้าติดกันนี่เขาเจ้ายังบ่เฮ็ด แต่ว่าปี ปีนี้มาเฮ็ดเอาหน่อยเดียว พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ก่อนสิไปเก็บหมักแตง ก็เลยพากันมาเลาะป่าหาเห็ดเนาะ ว่าง บัดนี้ก็สิลงไปเก็บหมักแตงในไฮ่ยายมานี่ล่ะ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี กระสอบถือมาจากหน่วย สองหน่วย สวนหมักแตงเราอยู่นี่